โอ้ย หลังนี้มีครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีลุ้น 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 มาลุ้นนำกันครับผม ปลาอะไรอะ สวัสดีครับผม ครับ ก็มายามลอบอีกแล้วครับผม แต่ว่าวันนี้เหมือนจะไม่มีแนวทางครับ เพราะว่าเงียบกริบเลย รอดู รอลุ้นว่ามันจะมีปลาเข้าไหม เรียบร้อยครับผม ไม่มีครับผม เงียบกริบ อด วันนี้น่าจะไม่ได้ปลาสักตัวเลยกลับบ้าน ไปดู ครับ ก็หลังแรกครับผม ไม่ได้ แต่รอดูหลังต่อไปครับผม เผื่อมันเข้า หลังแรกเกลือ เกลือครับผม หลังนี้เกลือ <laughs> ครับ ก็หลังที่สองครับผม รอลุ้นว่ามีปลาเข้าหรือไม่ โอ้ย หลังนี้มีครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีลุ้น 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 มาลุ้นนำกันครับผม ปลาอะไรอะ โอ้ ทุกคน ตัวใหญ่เลย โอ้ เยอะด้วย โอ้ ทุกคน ตัวใหญ่ๆ เลย เป็นไงล่ะ โอ้โห นึกว่าเกลือแล้ว แต่ว่ายังได้ครับผม ช่อนครับผม ช่อนสามตัวเลย นี่ เป็นไงล่ะ โอเค ช่อนตัวใหญ่ๆ ครับผม ไหน ขอดูหน่อย ครับผม ตัวใหญ่ๆ เลย โอเค หมานครับ หมาน ถือว่าไม่เกลือนะครับ หลังแรกไม่ได้ หลังที่สอง โอ้โห หมานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลยครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวรอดูหลังต่อไปครับผม หลังที่สี่ หลังที่สามครับผม มันจะมาไหม หลังนี้ถือว่าใช้ได้ครับผม ก็หลังที่สามครับผม หลังที่สามมานไหม มานไหม หลังที่สามมานไหม ลุ้นนำกันครับผม โอ้ หลังที่สามมีครับผม มีปลานิล ปลานิลหนึ่งตัว นี่ครับ หลังที่สามได้ปลานิลครับผม ถือว่าไม่เกลือ <laughs> ไม่เกลือครับผม ยังมีตัวอยู่ครับ ไหน นี่นะครับผม หลังที่สามได้ตัวหนึ่งครับผม ปลานิล ไม่เกลือ ตัวใหญ่ โอเค อยู่นี่ก่อน โอเค เดี๋ยวรอลุ้นหลังที่สี่ครับผม